ใช่เป็นบะหมี่ที่แบบดูแบบเครื่องเยอะมาก อ่อร่อยอร่อยครับเปาโอด้านหลังอะไรคือเปาโอฮอะเนี่ยเหรออะไรคือเปาโออ่ะ กัดร,ร้านบะหมี่เป็นร้านอะไรไม่รู้แต่ว่ารีวิวเยอะมากในนี่ครับไปเอาเก้าอี้มาแล้วนะงอแป๊บนึงนะ ui ơi, Một món mì ngon, mì ngon, nó mì ngon, nó วงนี้มีอะไรสนุกสนุกไหมครับมีฮาชิมีไม่ก็อีโมเดลอ่ะเขาากลับบ้านไปแล้วครับดีดีดีสั่งได้เลยนะอร่อยจริงๆครับมันแบบเขาให้หมูเยอะมาก ได้ไข่มาด้วยเดี๋ยวนะให้ดูเนี่ยเขาต้มไข่ดีอะ่ะไข่เป็นแบบแบบยางมาตูมอ่ะเดี๋ยวคนนะเดี๋ยวคนนะไม่มีช้อนสแตนเลสอันนะทีครับหาไม่เจอ กบอกไปถ่าย u t u b e เดี๋ยวก็มาแล้วครับเขาทํารายการใหม่เขาตั้งใจมากจริงๆเดี๋ยวรอดูกันนะไม่ใช่ประเด็นคือถ้าก้วยเสียวหกอะร้องไห้มีอยู่ชามเดียวจริงๆครับ

เขาให้เครื่องเยอะมากอร่อยหวัดดีครับ เขาเป็นคนชอบกินบะหมี่มากแต่แก้มบุ๋มไม่ชอบบะหมี่เลยนะไม่ใช่อาหารที่ถูกปากเขาเลยครับเขาชอบกินเส้นเล็กแล้วก็เขาไม่ได้ชอบกินแบบต้มยำแบบบีบมะมนาวเหมือนเราอะ่ะเขาไปกินเขาชอบกินอะไรแบบกะทิกะทิน้ำข้นๆอนะ่ะ ให้เครื่องเยอะมากเยอมากจริงไ,ได้เลยครับนี่ไงตัวนี้ตัวนี้ครับ

ทุกคนครับพี่นนท์เขาแต่งวันศุกร์ไม่ใช่แต่งวันนี้หรือพี่นนท์แต่งงานสองวัน เดี๋ยวนะวันนี้อยู่ที่นี่กันครับอยู่ที่นี่คือนอนที่นี่ไม่กลับครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ออกจากที่นี่ตอนเช้าไปทาง,งานครับเดี๋ยวต้องคืนจะถ่ายย t ท b e กันคือจะบอกว่าเขาอะทำรายการใหม่อยู่ครับตั้งใจทำมากนะ วันนี้เป็นเทปที่สองน่าจะออนแอร์ครั้งแรกอ่ะก็คืออาทิตย์สิ้นเดือนวันอาทิตย์สิ้นเดือนครับรอดูนะจริงๆน่ารักมากรายการใหม่ครับเขาให้คเครื่องเยอะมากคือเขาใหหมูแบบหมูอ่ะหมูเยอะมาก น่าจอีกพักเนื้อครับเดี๋ยวเขากลับมาใช่เหรอตอนนี้ก็โตนะวันนั้นแอบไปเจอรองเท้ายี่ห้อหนึ่งมันไม่ใช่เป็นยี่ห้อมันเป็นรองเท้าอะไรมันดูคือน่าจะมาจากทีแล้ว ใส่แล้วสูงขึ้นเก้าเซนนะเก้าเซนนะจริงๆเดี๋ยวเราจะไปซื้อมาใส่ขึ้นเดยดีจริง